สวัสดีครับ ผม point เองนะครับ ผมขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามทางเพจค้นพบ ที่ดูคลิปและเนื้อหาต่างๆ คอนเทนต์ต่างๆ ที่ผมพยายามนำเสนอ ไม่ว่าคุณจะดูผ่าน Facebook YouTube Instagram หรือ TikTok ก็ตาม ขอขอบคุณจากใจผมจริงๆนะครับสำหรับทุกวิว ทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ ทุกแชร์ มันเป็นกำลังใจให้ผมทำต่อไปมากๆ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปและหาวิธีนำเสนอเนื้อหาต่อไป ทั้งนี้ผมอยากจะถือโอกาสพูดอย่างตรงไปตรงมา จากใจผมเองในฐานะที่ทำคลิปและคอนเทนต์แนวนี้ทำคลิปและคอนเทนต์แนวจิตวิทยา แนวจิตใจตนเอง สุขภาพจิตนะครับ เพราะอะไร เพราะผมไม่สามารถควบคุมได้ว่าคลิปนี้จะตกไปอยู่บนหน้าจอมือถือของใคร และที่สำคัญไปกว่านั้น ผมไม่สามารถควบคุมได้ว่าคนที่ดูคลิปนี้เขาจะตีความให้ความหมาย และทำความเข้าใจต่อเนื้อหาในทางที่ผมปรารถนาต้องการจะสื่อออกไปหรือเปล่านะครับ เพราะผมต้อง balance กันระหว่างนำเสนอเนื้อหาที่ก็น่าสนใจ ไม่งั้นคนก็ปัดออกหลังจากดูเพียงแค่ 2-3 วิใช่ไหมฮะ แต่ในขณะเดียวกัน ผมก็ต้องพยายามทำให้มันเข้าใจง่าย คอนเซปต์เข้าใจง่ายนะครับ แต่ยิ่งคอนเซปต์เข้าใจง่าย มันก็ยิ่งมีโอกาสเข้าใจผิดด้วยเช่นกัน แล้วหากเราเข้าใจผิด โดยเฉพาะเมื่อพูดถึงเรื่องของจิตใจหรือจิตวิทยาเนี่ย มันจึงมีโอกาสที่ส่งผลเสียได้มากกว่าผลดี ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าผมพูดถึงการเรียนรู้ที่จะรับผิดชอบต่ออารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง การเรียนรู้ที่จะรับผิดชอบ หรือพิจารณาถึงความคิดวิธีคิดวิธีมองทัศนคติและความเชื่อของตัวเอง แทนที่จะมองออกไปมัวแต่โทษสิ่งภายนอกมัวแต่โทษคนอื่นนะครับ หากผมเสนอเนื้อหาเนี่ยแล้วจะเกิดอะไรขึ้นหากคนคนนั้นคนคนหนึ่งที่ดูเนื้อหาเนี่ยแล้วเขานั่นไงนึกถึงคนที่เขาไม่ชอบว่านี่ไงคนเนี้ยเป็นคนอย่างที่พลอยพูดถึงเลยแล้วก็ยิ่งทำให้เขารู้สึกไม่ชอบคนนั้นมากยิ่งขึ้นทั้งที่วัตถุประสงค์ผมคือชวนให้เรากลับมาทวนที่ใจตัวเราเองหรือหากคนคนนั้นดูคลิปนี้เรารู้สึกว่าอ๋อนั่นน่ะคือตัวเขาเองแต่เขากลับรู้สึกผิดรู้สึกแย่เพราะทีนี้เขารู้สึกผิดต่อคนอื่นที่เขาพูดจาไม่ดีใส่ต่อคนรอบข้างรอบตัวเขารู้สึกผิดรู้สึกไม่ดีซึ่งก็ไม่ใช่วัตถุผมที่จะให้คนเรามานั่งโทษตัวเองถูกต้องไหมครับนี่คือตัวอย่างอย่างที่ผมมักจะพูดบ่อยๆคือคนเราไม่ได้เห็นความจริงตามที่มันเป็นเพราะว่าประสบการณ์ของเราเนี่ยเป็นผลของการตีความให้ความหมายของตัวเราเองต่างหากนะครับมันเหมือนกับว่าเราใส่เลนส์หนึ่งคู่ตลอดเวลาซึ่งวิธีที่เราจะมองเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งมันเป็นผล จาก วิธีที่เรามองความเชื่อของเรา ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าผมถามคุณว่า ในแก้วนี้มีน้ำเท่าไหร่นะครับ บางคน มักจะคิดใช่ไหมฮะแล้วมักจะพูดว่าอ๋อยังเหลืออีกต้องครึ่งแก้วมองโลกในแง่ดีแง่บวกโอ้เหลือเพียงแค่ครึ่งแก้ว มองโลกในแง่ลบแง่ร้ายแต่จริงๆผมไม่ได้ถามสิ่งนั้นเลยนะครับผมถามว่าในแก้วนี้ มีน้ำเท่าไหร่ คำตอบก็คือประมาณ2ออน หรือประมาณ59มิลลิลิตรคือกล่าวคืออะไรครับคือเรามองทุกอย่างผ่านเลนส์ของตัวเองตลอดผ่านวิธีการที่ เราตีความและให้ความหมายและทำความเข้าใจ ต่อประสบการณ์ของเรานะครับ ก็เลยอยากจะมาพูดอย่างตรงไปตรงมาว่านี่คือข้อที่ผมต้องพิจารณาและพิจารณาอีกในการทำคลิปแต่ละคลิปเพราะหากเข้าใจถูกก็ดีไปหากเข้าใจผิดก็ไม่อยากให้เกิดผลเสีย เพราะว่าเรื่องนี้แม้คอนเซปต์ต่างๆที่นำเสนออาจจะเข้าใจง่ายในระดับคอนเซปต์ในระดับตรรกะหรือ logic แต่หากเราจะเข้าถึงจริงๆมันขึ้นอยู่กับประสบการณ์ในการพิจารณาตนเองและการปฏิบัติเพื่อเข้าใจด้วยตนเองอย่างแท้จริงนะครับ ก็อยากจะมาแชร์จากใจของผม ในการทำคอนเทนต์แนวนี้ ก็ ขอทิ้งท้ายด้วยกันเป็นกำลังใจให้ เราทุกคน ฝึกฝนฝึกใจฝึกตนพิจารณาตนเอง ด้วยกันต่อไป แน่นอนทุกคนกำลังเรียนรู้เติบโตอยู่ซึ่งรวมถึงตัวผมเองด้วยนะครับ และอยากฝากเป็นข้อคิดในคลิปวันนี้ขอขอบคุณจากใจจริงๆที่ติดตามอีกครั้งแล้วคราวหน้าเจอกันสวัสดีครับ